ทุเรียนหมอนทองศรีสะเกษวันนี้สุกแล้วจ้ากิ้งกิ้งกิ้งชุดนี้นะคะวันนี้ที่สุกเป็นสวนผู้ใหญ่สมยศทั้งหมดเลยค่ะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อกัน ว้าวพลาดแล้วจ้าผ่าพลาดไปนิดนึง
นะ
ปึ๊บ แหมตอบปิดปกปิด
แม่ของแม่ไม่ดีไงไม่ได้ยิน
เจ้าของทุเรียนมองไม่เห็น
เรียน
ดราม่าแน่อ้าวอีกแล้วอะไรเนี่ยดราม่าแน่
ไม่ได้กรอบมา ต้องปีนต้นด้วย
โอ้ ย ตื่นเต้นกล้องเปล่าเนี่ยเอ๊ะ เข้ากล้องมือใหม่ ใจเย็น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  ลูกค้าสั่งร่อนเปาะมีอยู่ลูกเดียวที่ร่อน เพราะว่าเมื่อวานเมื่อวานสุกไม่ทันนะ สุกไม่ทันวันนี้จึง กลายเป็นเนื้อส่วนใหญ่จะกลายเป็นเนื้อกรอบนอกกับไก่ฉีกแต่ว่าวันนี้ไอ้ลูกเนี้ยเมื่อวานเป็นเนื้อไก่ฉีกวันนี้เลยเป็นเนื้อกรอบนอกค่อนข้างไปทางเกือบสุก ดูเม็ดโอ้ my god number one ผู้ใหญ่สมยศเก่งสุดๆเลย ทำทุเรียนสวยทำทุเรียนเก่งค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ดูต่อไป
แม่ต้อยไปไหน
สายนี่ไงนี่ไงเมื่อวานเมื่อวานจะมดเจาะไว้เห็นไหมเมื่อวานเป็นเนื้อไก่ฉีกนะ แต่พอวันนี้เห็นไหม นี่ วันนี้เขาก็จะเปลี่ยนตัวเอง เป็นกรอบนอกนุ่มใน นี่ ไส้แห้งเนื้อแห้งดีค่ะเพราะว่าจะมดจากขยัน ปาดขั้ว ปาดขั้วมีประโยชน์อะไรไล่น้ำ เวลาเราปาดขั้วน้ำก็จะไหลออกมาทางขั้วนะ นี่โอ้ย สวยเว้ย เปลือกไม่ได้บางจ๋าแต่ก็ไม่ได้หนา เรามาดูเนื้อในกัน นี่ดู ดูจ้าดูจ้าฮัลโหลเม็ดค่อนข้างสีเข้ม เมื่อสักครู่เราผ่าไก่ฉีกเม็ดก็สีเข้มนะอันเนี้ยเดี๋ยวเจมดจะต้องไปขอสูตรผู้ใหญ่สมยศละว่าใช้อะไร ทำให้เม็ดออกมาสีเข้มเพื่อ ตอบ โจทย์สำหรับ ลูกค้าที่ชอบดูเม็ด อีกช่องทางหนึ่งอีกอีก กลุ่มผู้บริโภคหนึ่งแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเขาไม่ได้สนใจเรื่องเม็ดนะเดี๋ยวนี้นะ ลูกค้าเข้าใจแล้วว่าเม็ดไม่เกี่ยวกับความอร่อยของเนื้อทุเรียนนี่ดู
มีไหมทุเรียนอ่ะ
ทุเรียนส่วนนี้ สุดยอดสุดยอด เดี๋ยวอีก เดี๋ยวจะมดจะไปตัดอีกยังแขวนไว้อีกนะ แล้วก็จะมาไลฟ์ให้ เอฟ ซี ได้ชิมกัน วันก่อน เอ่อใบไผ่นะใบไผ่ได้ไลฟ์ให้ เอฟ ซี ไปแล้วนะวันนี้น่าจะเริ่มได้รับแล้วก็เริ่มสุกแล้ว ลองชิมแล้วก็คอมเมนต์กันมานะคะว่าทุเรียนสวนผู้ใหญ่สมยศ รสชาติเป็นอย่างไรชุดนี้สี่ร้อยยี่สิบบาทเราไปตามชั่งดูค่ะ สี่ร้อยยี่สิบบาท ได้เนื้อ หนึ่งจุดหนึ่ง กิโล หนึ่งจุดหนึ่งแปด กิโลสำหรับทุเรียนสี่ร้อยยี่สิบบาทคุ้มเปล่า มาได้เลยค่ะส่วนผู้ใหญ่สมยศมีให้เลือกเยอะมากนี่ แล้วก็จะเป็นทรง เอ บี แบบนี้จะมดขายกิโลละหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนี่ค่ะมีทั้งร้านเลยชุดนี้ล็อตนี้ก็คือสวนผู้ใหญ่สมยศ ทั้งล็อตเลยค่ะจะมี ไว้อ่าน่าจะสุกถึงวันอังคารวันพุธแล้วก็ชุดใหม่จะเข้าอีกชุดใหม่จะตัดประมาณวันอาทิตย์หรือวันจันทร์นี้นะจะเข้ามาอีกล็อตหนึ่งแล้วจมดก็จะไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ได้ เอฟ กันอีกแล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะเก็บไว้บ่มเพื่อรอให้สุกต่อเนื่องของชุดนี้นะชุดนี้จะหมดไปถึงวันพุธ พฤหัสศุกร์ก็จะสุกต่อของชุดใหม่นะเสาร์อาทิตย์วันจันทร์เป็นวันหยุดอีกใช่ไหมคะวันจันทร์หน้า เอฟ ซี มาได้เลยค่ะจะมดเตรียมทุเรียนสวยๆทุเรียนศรีสะเกษ ดีๆแบบนี้ไว้ต้อนรับนะเป็นทรง เอ บี ทั้งสวนเลยจะมดเหมายกสวน นำมาขายปลีกไม่ได้ส่งออกเลยแม้แต่ลูกเดียวค่ะมาได้เลยจ้ากิ๊งกิ๊งกิ๊ง